CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในตัวของอ้อยนะครับ อ้อยก็ buff แป๊บหนึ่งนะอ่ะเปิดหน้าต่างขึ้นมานะความเสียหายความพื้นฐานของ skill ที่หนึ่งนะครับสามร้อยบวกหกสิบต่อเลเวลกลายเป็น สามร้อยห้าสิบบวกเจ็ดสิบ เพิ่มขึ้นมา สิบ นะครับ แล้วก็เลเวลอ่าพวก เอ ดี อะไรอย่างนี้เพิ่มเข้ามาในนิดนึงนะ หนึ่งจุดห้า ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะเชื่อว่าสามสิบห้า เออใช่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ ด้วยความที่ผมไต่ rank สูงๆบ่อยใน patch season เก่าๆที่อ้อยมันโหดๆนะครับ คือมาโดน nerf เรื่อง ulti เราต้องมาดูกันว่า skill หนึ่งที่มาทดแทนเนี่ย มันเอามาทดแทน ulti ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนั้นถ้า
ไม่ว่ายังไง
ulti มา
ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
แรงๆอ้อยติด meta นะครับ ปึ๊บ <laughs> เห็นพอดีเลยเออ
แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
อาจจะต้องเล่นต้นเกมแบบเร่งๆเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ สองโหนกระแทก ปั๊บ โปเตโต้จังหวะนี้ ดีนะเพื่อนสะบัดให้ ถอยยาวครับ อืม ถ้าใครเป็น main อ้อยก็น่าจะติดใจในเรื่องของ ulti แหละที่มันโดน nerf ลงให้มันเบานะครับ ส่วนผมใส่คอนเทนต์นะครับ
ขนมนี่สำหรับไอริ เออ อยากให้เฉยๆไม่มีอะไร
ทุกอย่างจะเป็น offlane ทุกฮีโร่มันจะเป็น offlane แต่เดินไวนะผมชอบแบบว่าโหนสลิงอะไรเงี้ย โหนแค่ทีเดียวหรือสองทีก็แบบครึ่ง map นะครับ แต่โหนโดนหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งมีมังกรครับ ตรงกลางครับ กูจะเล็งอะไรก่อนดิกลางเพื่อนมาช่วยแล้วว่านาคอสป่ะ นาคอสได้แบบตัวเดียว
ไม่ว่ายังไง
เอาดี ปั๊บ เข้าหัว <laughs>
โจมตี
มันมาตัวเดียวเสี่ยวทั้งงงเลยครับพี่โอ้โหร้านมังกรเข้าไปได้อีก เจริญเบรกฟาสโชว์เลยในจังหวะนี้
ป้อมเลนมังกรของเรา
ไม่เอาดีกว่าฮะไม่มี ulti แล้ว คือตอนที่ไลฟ์สดอะเพื่อนบอกว่าอ้อยเนี่ยต้องมี ulti นะครับอ้อยต้องมี ulti
ป้อมเลนกลางของเรา
ถึงแบบเออกล้าเล่นแบบสุดนะแต่ถ้าไม่มี ulti ก็น่าจะต้องกะ damage เอาเองนะครับ ด้วยความที่มันมี skill หนึ่งคนขวดอย่างเดียว โอ้ว้าวว้าวสวน ดูเหมือนถ้าเราจะสู้ไอรีไม่ไหวนะครับ
มังกรฟาดฟัน
เออเออไม่เล่นด้วยแล้วกัน แรงเหลือเกิน โอ้สวยๆเลยตรงนี้แล้วแบบว่า
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องยับไป
ชนปุ๊บ อือนี่เดาไว้แล้วครับว่าต้องมาทางนี้ โอ้มันจะไปไหนได้
Dark Slayer ให้ที
มันก็ต้องหนีเข้าป้อมอยู่วะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คือหนีไปข้างหน้าโดนโดนเพื่อนเราอยู่ดีนะครับ
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
โจมตี Dark Slayer
สลิงหนึ่ง โหนติดส้ม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
กรงเล็บฉันพร้อมแล้ว
แม่งเอ้ย <laughs> นึกว่ามันจะฉีกขึ้นบน
ใครอยากลองบ้าง
ไปบ้าน แบบนั้นแหละกระแทกหนึ่งที เอาละเมื่อกี้เมื่อกี้มันอันติไปยังวะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไม่แน่ใจแล้วแต่เรามี มีเด็กสแวนบนหัวก็ใส่เลยดีกว่าครับยังวะ ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน เดี๋ยวรอเวฟหน้านะครับเมื่อกี้ไอรีก็มันหมดไปแล้ว
skill ultimate
ผมได้โดนอันติเพื่อนด้วย
พร้อมแล้ว
อันนี้เมดพร้อมอีกนะครับเด็กแว้นจัดไป สี่สามไม่รอแม่งละ
หายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ยับไปซะ
กูกว่าจะเอาลงฮะ
พรุ่งนี้จะเก็บได้อีกกี่คน
เสียนู่นเสียนี่เสียนั่นนะครับโหเสียกันทั้งคู่เลยในจังหวะนี้ของหมดตัวเลยครับ
ไม่ว่ายังไงฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
รับเวฟไวครับ มี offlane ที่ไหนไวกว่านี้ไหม
ยังไม่เกิดโจมตี
มีปะวะ น่าจะไม่มีนะครับตัวนี้น่าจะไวสุดแล้ว ปะวะ
โจมตี Abyssal Dragon
เออได้นะมันมันไวดีครับ
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ไหน
โอ้บีจงบีแจนนะแต่ไม่นับนะบีแจนมันนานนะครับบีแจน skill มันนาน นี่แป๊บเดียว สลิงเท่านั้น ตรงกลางมีแอสเซนก้าครับ ตรงนี้ผมเก็บไปแตกสีส้ม
หืมไหนใครอยากลองบ้าง
ใส่ โอ้โหเราไม่ได้ตีธรรมดาหนึ่งทีครับ โอ้โหเสียดายเลย ตีหนึ่งทีลาติ คือแต่ก่อนอ่ะ มันประมาณนี้ เมนอ้อยเนี้ยประมาณนี้ตาย ประมาณนี้ตายนะครับ nerf ulti มาหายจาก meta ตอนนี้ฉลามมาแทนนะครับ
สำหรับไอริ
ฉลามโดน nerf
อยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
ฉลามแม่งก็ nerf แบบ มันไม่ตรงจุดเว้ยแม่งเป็น nerf cooldown ความแรงไม่เท่าเดิมแม่งเป็น nerf cooldown ล่าสุดอะ อันนี้ก็ buff มาไม่ตรงจุด <laughs> buff มาไม่ตรงจุดอีก ทางนี้ โอ้ไม่ได้ขยับเลยว่ะเพื่อน ก็ถ้าจะดูมานะครับ เขาบอกว่ารองเท้าด้วยรองเท้า cooldown ก็สำคัญสำหรับอ้อยนะครับ ก็ เหมือนกับจะเป็นสองสลิง แล้วอีกสลิงหนึ่งตอนที่เราแบบคงขวนอะไรเสร็จแล้วมันจะกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เออ นี่ฟังฟังจากที่เขาพูดมานะครับ cooldown สักสามสิบสามสิบห้าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นป่ามันจะมียี่สิบ cooldown จาก buff ฟ้าอยู่แล้วเนาะแล้วก็อ่า Spear of Longinus อะไรอย่างเงี้ยแค่นี้มันก็ครบแล้วนะครับสามสิบห้า
ทาจิเหรอ
buff ฟ้ายี่สิบ spear สิบห้า
เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
spear สิบห้าปะวะเออ
An enemy has been defeated. Double kill.
สวยครับตอนนี้คิวเรนเอาให้นะ เราก็ไปทำเลก่อนดีกว่าครับ
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บ
เรียกได้ว่าป้อมยังสะอาดอยู่เลยครับเลนเราโอ้แล้วเก็บสามไปครับคิวเรนตอนนี้คิวเรนแบกยังจัด
ชิ้น
แล้วจะเอาสี่ด้วยนะดูจากใน minimap ตรงกลางว่ะ แต่ผมเป็นนาคอสอะยังไงกูเอากลางวะนี่ <laughs> ระเบิดลงหัวแล้วคิวเลนเก็บไปสี่ฮะ นี่เรามาเก็บซาก
Has been destroyed.
โอเค ไม่เดินเฉียดมาทางนี้ว่ะ แต่ก็ปกตินะครับปกติ น่าจะยิงเช็คด้วยถ้ายิงถ้าสมมติว่าเราหลบอยู่ตรงพุ่มเนี่ย คือคีปมันจะไปตีไปตีนะครับอันนี้เขาน่าจะเช็คด้วย
หาแม่ให้เจอ
เขาไม่ได้เอาคีปบนสุดไงเขาน่าจะเช็คกันแหละ
หืมไหนใครอยากลองบ้าง
ผมไม่อยากเดี่ยวกับไอรีดีกว่า อย่าลืมนะฝั่งข้ามมีเซเนียลนะครับเพื่อนอย่าลืมว่าฝั่งตรงข้ามมีเซเนียลจะเข้าอะไรเกมนี้ก็ต้องตัดใจดีดีนะครับถ้าเรามีอาญาด้วย กูก็แกจะยื้อ แม่งเอ้ย เอาติ อันนี้ไม่ได้ขยับของจริงเพื่อน กูแบบ จะเข้าตอนแรกอ่ะ ไม่ได้จังหวะที่สองแม่งได้ไอ้นั่นแม่งผลักกูอีกเออที่เหลือสตันไม่ได้ขยับเลยครับ โอ้โหสาหาจังงจังหวะโคตรเซ็งเลยว่ะ <laughs> ซีซีแม็กบีกันแบบทุกตัวไอเวน เนี่ยมันจะมีตัวไหนแล้ว offlane แบบโคตรเร็วอะเนี่ยแป๊บเดียวมาถึงนี่แล้ว
ขนมนี่สำหรับไอริเอออยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
เคลียร์ creep เคลียร์ creep เสร็จสลิงมาโหนครับ หาครับอุ้ย บัฟฟ้าสินะ
ยับไปซะ
โอ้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 เอาเอา
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
เสียดายครับ แม่งตาคอสไวจัดจัด
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหดวงสวยจัด ยืนขึ้นเลยบร
Dark Slayer ยังไม่เกิด
สิบเอ็ดนาทีตรงนี้ก็ยัง ยังห้าวตีนได้นะครับยังห้าวตีนได้อยู่
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
ยังแบบเล่นเพลินๆไปได้ครับประมาณสิบสี่ผมค่อย save save แล้วกัน
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่
ตรงนี้ห้าวๆเล่นเพลินๆ
แต่คนอื่น
เหนียวอะผมว่าประมาณกลางเกมนี่ก็สู้ไอรีไม่ได้แล้วนะครับ
กรงเล็บฉันพร้อมแล้ว หูไหนใครอยากลองบ้าง
คือถ้าปิดไม่ตายในชุดเดียวไอรีสวน กด ulti ไอรีสวนเลยครับ ยังไงสิ อยู่ก็ไม่บอก โอเคดีครับก็ก็ถือว่าดี เราจะได้ตัดสินใจไม่ต้องเข้านะจบจบ
ทาจิเหรอ เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
คือเกมนี้อาญาจริงๆก็จะไปเกาะป่าเนี่ยแต่ป่านะมันเป็นคิวเลนนะครับ คิวเลน คิวเลนน่าจะหย่องอยู่อย่ามาเกาะกูนะอย่ามาเกาะกูนะ
Slayer ออกมาแล้ว
ขนมนี่สำหรับไอริ เออ อยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
ฟ้าโอเคเอาไปแล้วเช็คครับ กี้เขามาดันเลยนะแต่ไม่รู้หายไปไหนแล้วนะครับ ไม่มีไม่มีหมดครับน่าจะกลับไปแล้ว
ไม่พร้อม
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ไหน
และเข้าหาตัวแอสเซนกา อันติยัดแล้วไปแล้วครับผม กว่าจะจับตัวได้ ชนโอ้โหชน นี่สิบล้อนะเมื่อกี้ จะเรียบร้อยเลยครับเทลนัสปักให้ตัน เฮ้
Has been defeated.
เกี่ยว skill หนึ่งไม่โดนนะครับ จบเลยจบเลย เล่นตัวนี้ไม่เก่งจบเลย จบเลยจบนะเพื่อน ว้าวสุด บักให้ เอาคนก่อนคนก่อนคนก่อน โอ้โหมันติดอิมมูน โอเคเอาไว้ประมาณนี้เลยครับก็เพื่อนๆถ้าใครเป็นเมนอ้อยก็สามารถพิมพ์มานะเออมันก็บัฟมาดีขึ้นพี่ต้นเกมเล่นต้นเกมเลยหรือว่า ก็อยากได้เรื่องของ ulti กลับมาเหมือนเดิมเออก็ถ้าถ้าในส่วนตัวนะ ผมอยากให้ ulti มันกลับมาเออนั่นแหละฮะก็เอาไว้ประมาณนี้ถ้าใครชอบที่ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม